บันนี้วันที่18ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้านายสิทธิพงศ์คงว่าไรรัตน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายประสูตรพระบริษและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารยา์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจออ่อแนกระัปัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องไ้เรื่อย चुनौ देवता कवासुंत्र गंतु देवता कता सत्थम मंगुनी शुनु सकमुता सख्ये कामे जूपे गिरीशिकिगे विमा थी पे लाख वोमी गे ते मजयन เทวชาลทลาวิสเมยักษขันธปนาคาติตันตาสันนิกยังมุดิวารวาจนะสัตบุตเมืสุนันตุธรรมะสอนักาโลอายมปันตาธรรมะสอนักาโลอายมปันตาธรรมะสอนักาโลอายมปันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Budi sambut sutra saranang um Budang saranang kecami Tamang saranang kecami sangkang saranang kecami Tuti yampi budang saranang kecami Tuti yampi tamang saranang kecami Tuti yampi sangkang saranang kecami Tati yampi budang saranang kecami Tati yampi tamang saranang kecami Tati yampi sangkang saranang kecami Budi sambut sutra jadi ya kata นัตทิเมสละนางอัญยังพุทโธเมสละนางวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพตานัตทิเมสละนางอัญยังธัมโมเมสละนางวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพตานัตทิเมสละนางอัญยังสังโฆเมสละนางวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพตาบททรีห้ามอาสัยสูต เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสิทธังปชจมเตหิภิกขุสเทหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยบุเยนาสันิปัตติตาโหติภาควันตังทัศนายาภิกขุสังกจ่าอาตโคจตุนังสุทาวาสกาอิกานางเทวนางอัตตาโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิดละวัตตุสมิงมาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสีตังปจามาเตหิพิขุสเตหีสเปหิวารันเตหทสิจลกาทาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุนเตภะกวันตังทัศนายาภิขุสังกจายนุนัมะยมปุเยนะภะวา ตานุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกมิตวาภะกวาโตสันนิเกปเจกกะตาปาสเซยามาติอัตโกตเทวตาเสยยาธาเินะมาปะระวาปุริโสสัมมิจิตังวาปะหังปะสาเรยาปะสาริตังวาปะหังสัมมิเจยาเอวะเมวะสุตาวาเยโซเทวะสุอัตตรายตาภะกวะโตปุระโตปาตุระังโซอัตโกตเตวตา พคะกวนตังอภิวาทตวะเอกามันตังอตังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพคะกวนโตสันนิกเกอิมังกตกัตังอภัสรมหาสมยโยเพะนัตสมิงเทวกายาสมะคาตาอาคาตมหิมังตรรมะสมัยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังขังติอตโคอปราเทวตาพคะกวนโตสันนิกเกอิมังกตังอภัสร tentara api kau sama tanang sung jitang atano Ujuk kama cara ne tai Nika ka Intariya wa intari ya ni rakan ti pati tati asaku wakara te wata pakawan to san ni te jaranti sutawi mala kumata sunanta su suna kati ata par apara te wata pakawan to sanni ke iman katan kapasi ye ke ci putang se na te santi kapaya buming bahaya manusang te ang nang te yang pari urin santi ti ata ko pakawa bhikkhu amante si Ye, ye na kawe ta sulo kata tusu te watasan <coughs> wa wa nipatita titata kata takana ya pi ku sangat ca ypit te pikawe aesung t tanang ra han to sama sem puta te samwan tanang eta paramawa te watasan nipatita aung seta mehang a antarahi ypite pikawe bawi canti. อนาคามัต่านังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิะกวนทานังเอตาปรมะเยวะเทวตาสันนิปันติตาปวิสันติเศยยาตาบีเมยังเอตระหีอาทิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิปสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุตาหา สาธุกังมานาสิกโรธาบาสิกสามิติเอวังบันเตติโคเตภิกขุภะกวันโตปัจจัตโซสุงพระกวาเอตตาโวจาสิโลกมานุตกันสามิยะท้าปุมะตตะจิตตตะสิตาเยสิตาคิริกัมภรังไปตันตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสันลินาโลมาหังสาภิสัมปุโนโอชาตมานาสาสุตาวิปัสสนนามานาวิลาปิญโยปัต จากเติยตวาวันเอกปิลวัตเวตโตอามันเตยิสัตธาสาวกีศาสนาเนรเตทิวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอตัมพม่ากรุงสุตวาพุทธศาสนาสนังเตสัมปตุราหูยานังอามนุสานะทัศนังอภเปเกสตามัตธคุงสังขสังอัถสัตต์ริงสตังอาเกสัาสันังอามนุสานามัทธสุงอภเปกันัน

ยสสติโนโมทามปนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชาสาหัสสาเหโมตายักานัณตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโซลัสสาัสสายักานัณตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทาปานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เอสามิตาปจัสตายะคานนัตตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนาวันโตยสัตติโนโมุทามนาพิกกมุงพิกุนังสมิติงวะนังคุมพิโรราชากะอิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญโยนังสตาสังหังยักขนังปาริรูปัสติคุมพิโรราชากะอิโกโสปกาศสมิติงวะนังปุริมัจจติสังราชาตถารถุภาษาสติคันธัมพนัง อธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนามามาาปลาอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสัตสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจาทีสร้างราชาวิรุณโอตัปปาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนามามาาปลาอิทิมโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสัตสิโน Mota mana api kemung pikunang samiting WANANG PAJIMAT JADI SANG raja wirun pako basa setina kanang ati pati maharaja yasasiso putapi tasa tawo NAMA mahatala iti mento cuti mento wana wanto yasasiso no mota mana api kemung pikunang samiting WANANG utaran tak utarat cadi sang raja kue TAPASA ta basa setiak kanang ati maharaja yasasiso. อุตตปิตัสาภาโวอินทนามามาตปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัจโนโมทามนาอภิคมุงิีุณวรสมิปิมรังบริมาทิสังตถาลัทโอทักขิเนนาวิรุณภโกปชิเมนาวิรุณภโกโอโรนาอุตตรังทิสังจันทรโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทันลามานาทัตังสุวเนกปิลาวัตเว เอสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันจะนิกาสตามายาคุเกตุเวเกตุวิลุนจะวิลุนโทสหจันทโนกามสีโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอมาปัญโยจะเทวสูโตจะมาทาลิจิตตาเซโนจะคันธมโพนโรราชาชโนสโพอาคูปจาสิโคเจวาติมเพรูสุญยาวัจจะซาเอเตจันเยจราชโนคันธมอาสาราชุพิโมธมานา อภิกมุงพี่คุนังสมิติงวนังอาตคูนาภาสานาคาเวสลาสาตัญชกากัมปลาสสัตราอาคุปายาคาสหายาติพิยามุนาตถาลัทธาจาอาคุนาคายาชักสีโนเอราวุโรมหานาโคโซปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสารันติธิภาธิชาปักขีวิสุตจักคูเวหาสยา เทวนามจ่าปต่าจิตรราสุปันนาอิติธาเทศนามังอาภัยยันตตานาคาราชานามาสีสุปันโนเขมอมะกาสีพุทโธสันหาหิวัจหิอุปัรวัยันตานาคาสุปันนาสรณนาแมกังสุพุทธังจิตาวชิระอัธยนาสมุดตังอาสุราสีตาภาตโรวสวัตเสเตอิติมันโตยัสสจิโน กาลัญจามหบิสมาอสุราธานาเวิคสาเวปาจิตติสุจิตติจาปะหาราโทนามุจิสาสตันจาภาลิปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสันนาณตวาผลิงเสนางรางุพันธ์มุงขะป่าขมุงสมโยธานิพันันเตภิกูนางสมิติงว่านางอาโพจาเทวาปตะวีจ่เตโชวายโยตถาขมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจายะสซาสานเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายาสสิโนทัสเตทัศตากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิฆมุงภิคุนังสมิเตงวนังเวนทูจเจวาสาลีจัสมาจัทเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามคู ปุระกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยะมหูปุระกิตาณขัตตานิปุระคิตวาอาคูมันทพัลลาห์กาวาสุนังว่าโสวเสโอสักโอปกาบุริมทัตโตทัสเตทัสธากายาสเปนนันตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยัสสัจิโนโมทามนาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวันังอาตาคุสาภูเทวาจลามาคิริการิวาอริตากา จโรชาจากุมาบุภาในปาสิโนวารุณาสาธรรมาจาอันจุตาจานเนชกาสุเรยารรจิราอาคูอาคูวาสาวัเนสิโนทัสเตทัสตากายาสเปนนัตตะวันนิโนอที่มันโตจุติมันโตวันนาควนโตยะสสิโนโมทามานาอภิคมุงพิกุณังสมิติงวันังสมนามหาสมนานมนุสามนุษย์สุดมาคิตาประตูสิกาอาคูอาคูมโนประตูสิกา อาตาคูฮรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัจสิโนทัสเตทัสตากายาสเปนมนัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัจสิโนโมทะมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวังสุกากะรุมาฮาอรุณาอาคูเวคนาสาสอาโอทาตาหยาปโมฆ่าอาคูเทวาวิจักขณาสถามันตา อาราคชาวิสกาจายาสัสสิโนธนายังอาทาปชุนโนโยตีสาอภิวัสติทัสเตทาสตากายาสเปนนัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิคมุงพิกุณังสมิติงวนังเขมิยาตุสิจายามากตะกายจายาสัสสิโนลามพิตตะกาลามิเสธาโชนินามาจะอาสาวา นิมานารติโนอาคุอาตะคุปารานิมิตาทัสเตทะสตากายาสเปนะนัตะวันนิโนอิติมนโตจุติมนโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกขมงภิกุนังสมิติงวันังสัตเทเทเทวานิกายาสเปนะนัตะวันนิโนนามัยวายเยนะอาคันจุงเยจันเยทัดทีสาสาปุทาชาติ ไม่กี่ลังอุคตินะมานาสาวังตรักเคโมขัตารังนักังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจับบุตตาอิทิมาโตสหสานังกุมารโอติดโซจัโซปากาสมิติงวนังสะาสุพรามมโลกานังมาพรามาพิติตาติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสัสิโซ ท่าเศาอิสระอุปเจกวาสวัตติโนเตสัจจามัจโตอาคาหริโยปริวาริโตเทเัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระเกวรเสนาอภิกรรมีภสษาภาสากนอาสามันทิทางอาตากันอาตปันทัถาราเกเขนะปันทวัตตุโวสมันตาปริวาเรธาโมโวมุจิตาโคจินังอิติตัตถา มาเาโนกันอาศัยนังอภิเสยิปานินาตลอมาหัจจ์สรังกตวานาเวระวังยถาปวุสโกเมโกธนายันโตสวิจุโกตถาโสปปจุทาวันติสังกุโตอาส่ายวเสตัญจะสัพังอภิยายะวะวะกิตาตวานาจักุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวเกซาสเนระเตมาราเซนอภิกันตาเตวิชานาธาภิกขวเตจะ punya Tam makarung sutawa uta saasaasanang Witara kehi pak sang lomanpiwiitaang kema payyata yasaasiomohanantiisa kuutehis wakesananae suutati.